คู่ซี้ตีเนียน
ถึงกับออกปากว่าตอนเด็กๆนางเรียบร้อย แต่นางก็ไม่ยอมคนนะคะ แล้วกับหนุ่มๆเนี้ยหนุ่มไอซ์ยอมได้ไหมอะไปฟังกันค่ะ
ก็เป็นคนยอมคนบ้างบางคนที่ควรจะต้องยอมแต่
แฟนยอมปะ
ถ้าบางคนดุแล้วรู้ว่าเราต้องยอมเราก็ยอม แต่ถ้าบางคนรู้ว่าเขายอมเราเราก็จะดุใส่
อ๋
อ้า
อ่า
อ้าว
อเล่นเป็นเกมอ่ะ
ไม่ใช่เกมไม่ใช่เกมมันเป็นมนุษย์ไง
ฮะ
สมมติรู้อยู่ว่าเถียงกันไปแล้วก็
จริง
เออ
เออมันคือความจริงอะนะ
โอ๊ยเข้านั้นแหละอ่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 ะโอเคโอเคยอมยอม
ยอมยอมยอม
ถ้าใครยอมเราเราก็จะยิ่งแบบว่าจิกเขา
คือ จะให้หมดยอม
อ่า
ให้หมดยอมเรายอมได้
อย่างงี้นะ
แต่ถ้าหมดแบบเฮ้ยทำไมไม่ทำแบบนี้ทำไมอะไรอย่างเงี้ยรู้ว่าพูดได้ก็จะพูดคือผู้หญิงผู้ชายเป็นเงี้ย
อ่า อืมแต่แต่กับเพื่อนคุณยอมไหมกับเพื่อน
ก็ยอมเพื่อนคือเมื่อก่อนจะเล่าเลยว่าตอนแรกๆเลยนะที่รู้จักเพื่อนอะไรเงี้ย
อ่า
เป็นคนที่แบบพูดอะไรไม่จบเพื่อนก็ไม่ฟังอ่ะคือดูเป็นคนที่
<laughs>
พูดไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ยเหรอหรือ
เข้าใจไหม
พูดไม่จบ
พูดไปเรื่อย
พูดไม่รู้เรื่องพูดแล้วก็พูดไม่
เออ
อ๋อ
จบเพื่อนก็สมมติคุยคุยกันอยู่เพื่อนพี่พิมพ์ก็จะเอ้ยเอ้ยเบี่ยงไปละคือ
เพื่อนแบบเบี่ยงไปละ
อ๋อ
ยังเล่าไม่จบอะแล้วก็เป็นคนแบบ
เออ
คือขมวดปมไม่จบสักที
เออ
ไม่จบไม่ลงตัวแล้วก็พูดเบาๆเป็นคนเรียบร้อยเรียบร้อยมาก
เออ อ๋อพูดเบาๆพูดเบาๆด้วยเหรอ
ใช่จะบอกที่เสียงแหบเนี่ยเพราะว่าพูดเสียงดัง
ตะเบง
แล้วหมอบอกว่าเป็นคนเส้นเสียงผิดออกจากคอไม่ออกจากปอดแล้วบอกคนเราต้องออกจากปอดแล้วค่ะหมอฮะฮะยังไง
<laughs> โปรเจกต์โปรเจกต์เหมือนเล่นละครไปติฮะ
ยังไงนะคะหมอเพราะเมื่อก่อนอาจจะไม่ค่อยเพื่อนไม่ค่อยฟัง
อ่า อ่า
โดนรุ่นพี่แกล้ง
โดนแกล้งเพราะว่าเรียบร้อยคือตอนเด็กๆเนี่ยคำว่ากินยังไม่พูดเลยต้องพูดคำว่าทาน
อ่า คำหยาบนี่ไม่มีมาแน่นอน
ไม่ทราบคำว่าไม่รู้คือคำหยาบในสมัยก่อนในชีวิตคือ
เออ
โอ้
ไม่รู้คือคำหยาบต้องไม่ทราบ
จริงเหรอโอ้โห
อ่า
ต้องขอบคุณโรงเรียนที่จบมานะแปลว่า
จริงๆจริงๆ
โอ้เป็น
เขาสอนน้อง
ค่ะ
เด็กดีมากเลยไม่แต่ว่า
มาดีนะ
แบบเป็นเด็กด
ก็เลยเก็บกีดเลยไงพอพูดปุ๊บเต็มที่เลยป่ะตอนหลัง
เออ ตอนนี้เลยทำไมพี่ลิกลายเป็น
นี่ใช้คำว่าเก็บกดเหรอ
ๆฮะ
กลายเป็น party girl เปล่า
อะยอมรับตั้งแต่เข้าวงการมาเนี่ยแล้วพอมีคนถามว่าเนี่ยได้มีเห็นข่าวว่าไปนู่นไปนี่ไอก็จะตอบเลยว่าใช่เพราะไอก็รู้สึกว่าไม่ใช่
อ่า
มันคือชีวิตเรา
นางเอกนะเว้ยไม่
เออ
อืม
นี่อุตส่าห์เป็นนางร้ายแล้วนะเว้ยจะมายุ่งอะไรวะอะไรอย่างเงี้ย
เออ เข้าใจไหมว่าเราชอบชีวิตแบบนี้ไม่ทำผิดกฎหมายจบถูกไหม
ใช่ ใช่คือเราพูดเลยว่าไอเที่ยวจริงค่ะการเที่ยวของไอก็คือการสังสรรค์กับเพื่อนแล้วไอจะ happy มากว่าวันศุกร์แล้วคือ
ได้เจอเพื่อน
อ่า
ใช่คือไม่เป็นไอไม่รู้หรอกว่าอยู่กองละครอ่ะสองคนนี้คงเข้าใจดีอยู่กองละคร
เข้าใจ
เจ็ดวันห้าวันอืม
ทานข้าวได้ทานอาหารกองไม่ได้ทานอาหารดีๆก็อยู่ที่กองอยู่ที่กองแล้วพอวันศุกร์ไม่ได้เจอใครเพราะว่า
อ่า ก็ไม่ได้ไปเจอใครไม่ได้ไปไหนอืม
กองละครนะเจ็ดโมงเช้าก็ต้องหกโมงแล้ว
เพราะในห้าวันที่เราต้องรับผิดชอบมันก็มาก
อืม
ใช่
แล้วค่ะ
อืม
แล้วบางทีเลิกดึกก็เหนื่อยเพลีย
อืม
วันศุกร์จะเป็นวันที่เพื่อนจะแบบเฮ้ยวันนี้ทานข้าวที่ไหน
อ่า
อาทิตย์หนึ่งเราอยากทานอาหารดีๆบ้างอะไรเงี้ย
อ่า
พอทานอาหารดีๆเสร็จก็เฮ้ยไปต่อกันที่ไหนอะไรเงี้ยใช่
ไปสังสรรค์กันต่อบ้างพูดคุย
แต่
ได้ใช้
สนุกสนาน
พูดเลยว่าเรายอมรับว่าเราเราแบบว่าเป็นคนปาร์ตี้จริงๆ
เวลากับเพื่อน
อ่า
แต่พอมีข่าวว่ามันเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆเรื่องยาเรื่องอะไรเงี้ย
เช่น อ๋
เออ
อันนี้เรารับไม่ได้เราบอกว่า
อ
เฮ้ยขอร้องแบบคือ
เราไม่ทำผิดกฎหมาย
ใช่พอมีข่าวแบบนี้รู้สึกว่าเอ้ยต้องเกรงใจพ่อแม่เราด้วยนะเราเป็นเด็กมีพ่อมีแม่นะ
อืม มันมี
อืม
แม่ก็มีเพื่อนเพื่อนพ่อแม่
ข่าวถึงขั้นนี้ ไอซ์เคย
มันมีข่าว
นะ
ได้ยินไหม
กับไอซ์เนี่ยแรงๆเยอะเหมือนกัน
เยอะมากพี่ลี
มันมีแบบว่า ไอ้มีผู้ใหญ่เลี้ยงบ้าง
อืม
เออมีเสี่ยเลี้ยงเงี้ย
อืม
คุณเคยได้ยินข่าวอย่างนี้ไหม
มีมีมีอันนี้แรกๆในวงการไอก็เลยบอกว่าโอเคค่ะคือมันจำเป็นต้องมีใช่ไหม
เออ เออ เออหมายถึงว่า
คือ
ถึง
มีมี
คือมันจะ
จะถึง
แล้วดี
จำเป็นที่ต้องมีข่าวนี้ใช่ไหมถึงจะ
จะครบวงจร
เออ
ครบวงจร
<chuckles>
ว่าหนู
เพราะคุณเซ็กซี่ก็ต้องแบบมีข่าวเออเสี่ย
ใช่
เออ
เลี้ยงไอ้เสี่ยเลี้ยงเนี่ย
อาปาร์ตี้ละแล้วก็มียาเสพติด
เออ
ยาเสพติด
เข้ามาละ
อ่า
เสียเลี้ยง
แล้วก็ต้องมีเสี่ย
อ่า
ท้องไหมคะพี่ท้องไหม
มันมีอีกค่ะ
อ่า
มันมีถึงขั้นว่าคุณเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าคุณเสี่ยเลี้ยงแล้วคุณจะตอบคนที่เขามาพูดอย่างเงี้ยคุณว่ายังไง
ถ้าเราจะตอบในแบบเจอนักข่าวเราก็จะบอกไม่ละค่ะไอทำงานแบบว่าไอก็เลี้ยงตัวเองได้แต่ถามถ้าคุยกับเพื่อนเราจะบอกว่าแบบไม่ได้รวยแต่กูไม่ได้จนนะเว้ยไม่ได้รวยแต่กูไม่ได้จนนะเว้ย
อืม
ไม่ได้รวยแต่กูไม่ได้จนนะเว้ย
คือแบบอย่ามาทำแบบนี้กับเราเออก็มีนะอย่าแบบอย่าคือคนไทยชอบดูถูกดาราที่แบบ
เออ มีกินทำเออ เออ
เออ
เซ็กซี่หรืออะไรอย่างเงี้ยคือเมื่อก่อนเนี่ยเราก็จะเป็นแบบอารมณ์คนจะใช้ว่าดารานักแสดงเซ็กซี่แต่ไม่ยังไม่ใช้คำว่านักแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเราอยู่ไปในวงการเรื่อยๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเออวันนี้เราก็พิสูจแล้วว่าแบบ
เออ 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 เราคือนักแสดง
เฮ้ยเราอยู่ในวงการเราเป็นนักแสดงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ะมีข่าวแรง
อืมอืม
มันมี
เรามี
จะพูดเรื่องข่าว
อีกอัน
อาชีพอ่ะต่อต่อต่อ
แรงใช่ไหมรู้ว่าแบบ
นอกจากการที่จะบอกว่ามีเสี่ยเลี้ยง เขาบอกว่าไอซ์นี่แหละ
เออ
เป็นต้นตอของการส่งเพื่อนๆนักแสดงให้เสี่ยต่าง
คือเข้าใจไหม
หมายถึงว่าไงคือคุณเป็นแม่เล้าเหรอ
ๆคือเป็นแม่เราอะ คือง่ายๆ
อ๋อแล้วแล้วคุณได้ค่าคอมยังไง
คือมันแบบอาจจะ อาจจะฟังดูแรงแต่ว่า
ก็แล้วแต่หัวแล้วแต่โอ๊ย
อ๋อ
<laughs> ทำไมไม่เคยติดต่อพี่
บ้าละ
ฮะเออผมก็ได้นะผมผู้ชายเปล่า
พิมมาเลย
เลือกไง
เหรอ
อืมเฮ้ย
อืม
โอ้โห
อืมอืมจัดการแขกรับเชิญ
ย
ไม่เอ้ยไอ้ข่าวนี้เป็นข่าวที่แรงมาก
เออแรง
อ่า
แล้วตอนนั้นนะไออยู่ต่างประเทศแล้วมีผู้จัดการส่งมาให้ดูคนที่บอกว่าเป็นเด็กในสังกัดไอก็คือ
นะ ค่ะ ใครบ้าง
เอมมี่มรกตแล้วก็แซมมี่มาริตา
<laughs> อ่ะก็คือเพื่อนสนิทกันทั้งนั้น
ใช่โกรธมากเลยนะเพราะว่าคนที่เขียนเนี่ยคือเป็นนามปากกาชื่อดังที่เมื่อก่อนเราใครๆก็เชื่อเขาโกรธเพราะบอกว่าตอนนี้นางขายไม่ได้แล้วนางเลยขึ้น
ใครๆก็เชื่อเขาอย่างนี้เถอะอืม
step
<laughs>
บอกมันไม่จริงนะคะอะไรก็ไม่ใช่คือจริงๆตอนนั้นโกรธเพราะรู้สึกว่ามันมันเป็นการดูถูกเราแล้วก็กับเพื่อนเราด้วยแล้วถ้าคนอื่นไม่รู้แล้วเสพข่าวเราเชื่อข่าวจริงๆอ่ะแล้วไอซ์กับเอมมี่ไปไหนมาไหนด้วยกันอ่ะนี่เอาไป
อ่า
เออเออเอออ่าอ่าเห็นไหม
ส่งเอมมี่ไปส่งไปส่งเด็กอะไรเงี้ยเราสนิทกันจริงๆแล้วเป็นเพื่อนกันอ่ะแล้วก็ข่าวเขียนอะไรเงี้ยเราก็
ค่ะ ค่ะ สุดท้ายเวลามันก็พิสูจน์แหละ
ใช่
ถูกเราก็ต้องข่าวพวกนี้มันก็มาแล้วมันก็ไป
อืม มันก็ไป มีอะไรที่ไอซ์อยากจะบอกทุกคนว่า เนี่ย ไอซ์จริงๆแล้วไอซ์เป็นแบบเนี้ย
ภาพลักษณ์ของไอซ์อาจจะดูเป็นคนพูดเสียงดังดูน่ากลัวดูดุดู
อืม
ร้ายดูแรงดูปาร์ตี้ดูอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่จริงๆแล้วก็เป็นผู้หญิงทั่วไปแหละแต่ถ้าถามว่าสมมุตินักข่าวมาถามเรื่องผู้ชายหนุ่มๆไม่เหงาเหรอแล้วให้เราตอบว่าไงเขาจะบอกว่าก็ก็เหงาบ้างค่ะแล้วก็จะเขียนว่าไอซ์ลั่นเหงาวอนให้ผู้ชายจีบอะไรเงี้ยแล้วแบบไม่ได้พูดอย่าง
มาจีบอ๋อ
เปลี่ยนเรื่องอีก
นั้นนะ
อ้าวแล้วสรุปเหงาไหมตอนนี้เหงาไหม
ถามว่าเหงาไหมเหรอ
เออความรักไม่ค่อยรู้นะของไอซ์
อ่า
เออ
เนี่ย
เออ
ความรักคือเรื่องความรักมันมีประเด็นที่ไอไม่ค่อยพูดเพราะว่า
อ่า
รู้สึกว่าในเมื่อสังคมไทยเนี่ยยังไงก็ให้เกียรติ ผู้ชายที่เป็นนอกวงการที่เขาคิดว่าเป็นไฮโซ
อ่า
เข้าใจไหมสมมตินะไอ้มีแฟนคนหนึ่งสมมติมีภาพแล้วเขาก็จะบอกว่าคนนี้เป็นไฮโซแล้วไอ้ก็บอก
อ่า อืม
อืม
อ่ะอีกละ
อืม
ไฮโซคืออะไรถ้าเรียนเมืองนอกแล้วเป็นไฮโซงี้ไฮโซเต็มบ้านเลยนะคืออะไรยังไงอะไร
อืม อืม อืม
อืม
เงี้ย
ไฮโซก็ดีนี่ก็ถือว่าฐานะดีถูกป่ะ
ไม่แต่คนชอบมองว่าไอคบแต่ไฮโซไงแต่
อืม
อ๋อ
มันเป็นเรื่องที่ตอนหลังเราก็บอกเออก็เพื่อนเรารอบข้างมันก็คงเป็นอย่างนั้นมั้งคะ
เออแต่ที่ผ่านมาที่คุณมีข่าวคุณก็มีข่าวกับไฮโซคนนู้นคนนี้มัน
อาจจะมันจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
มันเป็นสเปคของคุณไหมถามตรงๆเลย
ถามตรงๆนะไอ้ว่า
เออ
ผู้หญิงทุกคนอะมองหมดแหละแต่มันไม่ใช่ first impression ในการที่เราเจอกันแล้วปิ๊งกันฐานะดีหรือหน้าตาดีคือทุกอย่างมันจะต้อง
นิสัยต้องดีด้วยเข้ากับเราต้องได้
มาด้วยนิสัยต้องดีด้วย
ค่ะ
ด้วย
แล้วถ้าสมมติแบบว่าฐานะดีแล้วหน้าตาไม่ดีเราก็ไม่เอานะ
เออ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 ไม่
<laughs> คือเราเราก็เลือกนะอะไรเงี้ยคือ
<laughs>
คือจริงๆแล้วบางทีนะผมว่านะไอ้เรื่องแบบฐานะดีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นดาราผู้หญิงในวงการหรือว่าคนนอกวงการก็มองเหมือนกัน
อืม ใช่ทุกคนก็มองเหมือนกันหมด
ทุกคนก็อยากเออคนมีฐานะดีเอออย่างน้อยมาเลี้ยงเลี้ยง
อืม
ใช่
เราได้ดูแลเราได้ป่ะ
ใช่แต่
หรือแม้กระทั่งผู้ชายเลือกผู้หญิงก็จะไม่ดูโปรไฟล์เหรอจริงไหมคะ
ใช่ ใช่ทุกคนก็ต้อง
เออ
ทุกคน
ดูแต่
อันนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ
ก็ดู
ใช่แต่ก็จะบอกว่าต่อให้สมมติฐานะดีหน้าตาดีแต่นิสัยมันเข้ากันไม่ได้ดึงไว้ยังไงมันก็ไม่ได้ถูกไหม
อืม
อืมอืม
เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่องค์ประกอบ
อืม
พอโตขึ้นก็รู้สึกว่าไอ้ที่ผู้ใหญ่เคยพูดว่าเอ้ยมันต้องเข้าใจกันมันต้องเออตอนนี้เราเก็ตแล้วว่า
อื ม
อืม
สุดท้ายก็อยู่เป็นเพื่อนกัน
สุดท้ายมันก็อยู่เป็นเพื่อนกันเออก็เริ่ม
แล้วแล้วที่
อืม
เก็ต
ผ่านๆมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วการที่คุณแยกทางกันน่ะส่วนใหญ่คุณจะเป็นคนบอกเลิกเขาหรือว่าเขาเป็นคนบอกเลิกคุณ
รู้ป่าวว่าไอเป็นคนที่ ชอบไอมีแฟนแค่ไม่ใช่
ชอบบอกเลิกเหรอ
<laughs> ซาดิสแล้ว
ชอบแบบ
ฮะ
มีเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องในการเลิกกัน
เช่น
เสมอผู้หญิงอ่ะเป็น
เสมอสองสาม สองสามคนที่ผ่านมาในชีวิตเนี่ย
อ่า
เธอไม่พาฉันไปกินอาหารญี่ปุ่นฉันโกรธ
คือเลิก ไม่ใช
แบบนี้เปล่า
่อย่างสมมุติ
ไม่รู้ก็เกินไปเปล่า
มันเป็นเรื่องแบบ timing มากกว่า
อ่า
มีมีกระทั่งว่าแบบเอ้ยตอนนี้เขาอยากที่จะไปทำอันนี้ก่อน
อ่า
อืม
อยากเลิกก่อนแล้ว
เดี๋ยวจะกลับมาดีกันนะ
เดี๋ยวกลัวว่าถ้าเขาไปสนใจอันนี้มากกว่า
เราจะรอ
จะหาว่าเขาว่าเปลี่ยนไปแล้วบอกเฮ้ย
อ๋อ
อ๋อ
ทำไมคิดอะไรแบบนี้คือผู้ชายบางทีก็มีมุมอะไรเงี้ยหรือเลิกเพราะว่ารักมากเกินไปหวงเกินไปจนไม่เป็นตัวของตัวเอง
เออ อ๋อ
ผู้ชายบอกอย่างเงี้ยแล้วเราแบบแล้วให้เราทำยังไง คือว่าแบบสมมติมันเป็น
อ๋อ เราก็ต้องยอมให้เขาเลิกไปอย่างเงี้ยเหรอ
คือเราก็แบบอ้าวมันไม่ใช่คือเราไม่รู้ว่าเป็นข้ออ้างหรือเปล่าหรืออะไรยังไงหรือคือไม่ใช่เป็นคนที่เลิกกันเพราะมีคนอื่นหรือไม่รักกันแล้วมันจะเป็นเรื่องที่แบบ
ไม่ใช่ความผิดฉันนี่ อ๋อ อ่า
เอาไป
ไม่ค่อยเกิดขึ้นกับเรา
เข้าใจได้มากกว่า
เออไม่ไม่ค่อยเรื่องมือที่สามหรือว่าไม่รักกันมันไม่ค่อยเกิดขึ้นเพราะว่าเป็นคนคบใครก็คบไปได้เรื่อยๆต่อให้บอกเธอไม่ใช่อ่ะแต่ถ้าคุยกันทุกวันมันก็คุยกันไปได้เรื่อยๆอะไรเงี้ยอืม
อ่า ก็คุยได้เรื่อยๆถูกป่ะอืมเอาล่ะคุยกันมายาวมาก
อืม แต่ยังไม่จบ
ยังอีกเหรอ
ยังไม่จบ
ยังค่ะ
ยัง เดี๋ยวให้เขาไป
คุณเพิ่งเปลี่ยนสองชุดเองใช่ไหม
เออ
เอ้ยสามแล้ว
เดี๋ยว
นี่คือชุดของร้านคุณใช่ไหมคุณไปเปลี่ยนมาอีกชุดได้ไหม
สามแล้วสามแล้ว
เดี๋ยวขอจัด
เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนด้วยแล้วเดี๋ยวไปคุยเรื่องธุรกิจกันต่อ
น้องไอซ์เลย
โอเค
ด้วย
ขอคุยเรื่องหัวใจต่อด้วยอีกนิดนึง
จ้ะ
อ่ะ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 
เออโอเคพบกันช่วงหน้าครับ
นิดนึง เดี๋ยวเจอกันค่ะ สถานะตอนนี้ล่ะ
เออ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็ยังโสด
เอาอีกแล้ว
โสดสนิทเคยไปดูหมอดูไหมว่าเขาบอกว่าเราจะแต่งงานมีแฟนตอนอายุเท่าไหร่
ยี่สิบเก้าซึ่งปีหน้า
เออ
สนับสนุนโดยน้ำดื่มสิงห์ ภัตตาคารอาหารญี่ปุ่นฟูจิ
คู่ซี้ตีเนียน